สวยหล่อขอสืบ ที่มันร่วงๆไปเงี้ยผมสามารถที่จะขึ้นใหม่ 15 ครั้งเท่านั้นเฮ้ยจริงหรือเปล่าคะคุณหมอ
คือต่อรูเนี่ยมันคือได้แค่15ครั้งเหรอครับคุณหมอ
จริงๆแล้วเรางอกได้ถึงอายุ100 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเส้นผมเราก็ยังอยู่กับเราไปจนถึง100 ปี
แต่ว่าบางคนมีเชื้อหม่อมนะ
ยังไงฮะ
หม่อมบ้างหม่อมบ้าง
<laughs> คุณหมอถามว่าใครมีปัญหาผมบ้าง
ใครมีปัญหากับผม
ผมไม่ยกมือไหว้เลย
สวัสดีค่ะสวยหล่อขอสืบรายการที่จะพาทุกคนไปสืบทุกเรื่องราวความสวยหล่อเราจะกลับมาตามหาความจริงกันอีกครั้งค่ะซาร่าจะมาเปิดเผยความจริงกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลรามาธิบดีพร้อมด้วยแขกรับเชิญของเรานะคะที่จะมาไขข้อสงสัยไปด้วยกันกับคดีในวันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาผมบางค่ะมีเรื่องไหนที่เป็นประเด็นและเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ผมจะขึ้นใหม่ได้แค่15 ครั้งจริงไหม เราสามารถที่จะเพิ่มรากผมหรือต่อมเส้นผมขึ้นได้หรือไม่ จริงหรือไม่ที่ความเครียดเป็นปัจจัยหลักทำให้เกิดปัญหาผมร่วง คนที่มีหนวดเคราเยอะมักจะเกิดภาวะผมบางเร็วกว่าคนอื่นจริงหรือเปล่าและการสวมหมวกเนี่ยค่ะเป็นความเชื่อที่ทำให้ผมบางและมีโอกาสทำให้หัวล้านมากขึ้นจริงหรือไม่ทุกประเด็นในวันนี้นะคะจะมาถูกไขข้อสงสัยค่ะปัญหาผมบางผมร่วงผมน้อยเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของใครหลายๆคนนะคะเพราะว่ามันส่งผลต่อความมั่นใจแต่เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมาไขข้อสงสัยในทุกประเด็นกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญและแขกรับเชิญของเราค่ะ สวยหล่อขอสืบ สวยหล่อขอสืบ สวยหล่อขอสืบในช่วงนี้นะคะเราจะมาไขคดีกันในเรื่องของปัญหาผมบางค่ะปัญหาผมบางต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นปัญหาที่หลายๆคนต้องเผชิญนะคะทั้งผู้หญิงและผู้ชายและที่สำคัญที่สุดนะคะก่อนที่เราจะไปพบกับคุณหมอนะคะก็ต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้ทุกคนรุมถามคำถามคุณหมอเยอะมากนะคะและแน่นอนที่สุดค่ะวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์พูนเกียรติสุชนวณิชค่ะภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลพร้อมด้วยแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะขอเชิญมาเป็นพิธีกรคู่กันเลยนะคะคุณณภัทรค่ะหรือน้องพัฒน์นั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
วิสาระสวัสดีคุณหมอด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
นี่เมื่อกี้เป็นไงได้มีโอกาสถามปัญหาคุณหมอก่อนที่จะเข้ารายการแล้ว
เยอะ คือต้องบอกว่าเราเข้ารายการผมเนี่ยแทบจะไม่ต้องถามแล้วอยากจะไปอัดเมื่อกี้คุณหมอก็ต้องพูด2รอบเลย
ใช่ ใช่คุณหมอแบบให้ข้อมูลดีมากแล้วให้ข้อมูลเยอะมากแล้วเราก็แอบฟังด้วยแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราจะมาเจาะไปทีละประเด็นกันเลย
ใช่ เมื่อกี้คุณหมอเดินเข้ามาปุ๊บคุณหมอถามว่าใครมีปัญหาผมบ้าง
ใครมีปัญหากับผม
ผมไม่ยกมือไหว้เลย
ครับไม่ได้มีปัญหากับหมอ
อ๋อใช่ใช่
<laughs> มีปัญหากับคุณเนี่ยแหละ
สวัสดีครับผม
เข้าสู่ประเด็นกันเลยนะคะ ประเด็นแรกค่ะ เรื่องเกี่ยวกับผมที่มันร่วงๆไปเนี่ย ผมสามารถที่จะขึ้นใหม่ 15 ครั้งเท่านั้น เฮ้ย จริงหรือเปล่าคะคุณหมอ
คือต่อรูเนี่ยมันคือได้แค่15ครั้งเหรอครับคุณหมอ
ก็ถ้าเกิดถามคำถามนี้นะครับคำตอบคือเป็นจริงครับ
ค่ะ เฮ้ย
ในรูมคนเราเนี่ยจริงๆมันมีวงจรชีวิตของมันอยู่
ค่ะ
ซึ่งในหนึ่งวงจรชีวิตเนี่ยนะครับก็จะมีระยะที่เส้นผมงอกได้แล้วก็หลุดร่วงออกไป ในแต่ละวงจรชีวิตของเขาเนี่ยจะมีระยะประมาณ 2-5 ปี
อืม
นะครับ ทีนี้ในแต่ละวงจรของเส้นผมเนี่ยนะครับเมื่อเขาดำเนินไปครบ5ปีเนี่ยนะครับอันนี้จะนับเป็น1รอบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าบอกว่า เขางอกได้15ครั้ง
ค่ะ
จริงๆมากได้มากกว่านั้นก็ได้นะครับบางคนอาจจะ20ครั้ง
จะบวกลบ
ใช่ครับบวกลบเพราะจริงๆแล้วก็ไม่ต้องกังวลครับอย่างสมมุติว่าเรามีวงจรเส้นผม5ปีใช่ไหมครับงอกได้20ครั้งจริงๆแล้วเรางอกได้ถึงอายุ100ปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ อื
เพราะเส้นผมเราก็ยังอยู่กับเราไปจนถึง100ปี
ม แต่ว่าบางคนมีเชื้อหม่อมนะ
ยังไงฮะ
หม่อมบาง หม่อมบาง <laughs> เกิดปัญหาหม่อมบางขึ้นมาโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจแม้แต่กระทั่งแบบเด็กสมัยเนี้ยผมร่วงเยอะ
เออ
ผมร่วงเร็วมาก คุณหมอคิดว่ามีปัจจัยมาจากอะไรอะคะ
คือจริงๆปัจจัยของผมร่วงมีหลายสาเหตุนะครับหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพันธุกรรม
ค่ะ อืม
ซึ่งเราพบบ่อยที่สุดนะครับอื่นๆมันจะเป็นเรื่องโรคประจำตัวหรือว่าความเครียด
อืม
ซึ่งนั้นเป็นอีกกรณีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่ามันงอกได้15ครั้งหรือ20 ครั้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ถ้าหนูเป็นคนชอบถอนผม
อืมใช่
ถอนเรื่อยๆอย่างนี้แปลว่าหนูถอน20ครั้งรูขุมขนนั้นก็จะตายไปเลยสิคะ
ชอบดึง ค่ะ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับในการถอนเส้นผมแต่ละครั้งเนี่ยเราไม่นับว่าเป็น1วงจร
อ๋อสมมติว่าเรางอกผมเส้นนี้มา2ปีแล้วแต่วงจรเรา6ปีเพราะฉะนั้นเราถอนไปตอน2ปีอีก4ปีมันก็ยังนับไปอยู่ในไซเคิลนั้นเหมือนกัน
ยังนับอยู่ในวงจรเดียวกัน เพราะฉะนั้นสบายใจได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือเหมือนแบบใน 5 ปีก็จะมีวงจรเส้นเส้นหนึ่งที่จะอยู่กับเราแบบนั้นใช่ไหมสมมติว่าหนูมีหงอกอะไรเงี้ย
ใช่ครับแต่ว่า ครับ
การถอนหงอกก็สามารถทำให้ขึ้นมาเป็นแบบดำหรือว่าขึ้นมาเป็นหงอก
ผมงอกเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าเซลล์สร้างเม็ดสีหยุดทำงานหรือทำงานผิดปกติไปแต่เซลล์สร้างเนื้อผมยังอยู่ครับเพราะฉะนั้นเวลาเราถอนไปแล้วเนี่ยเซลล์สร้างเม็ดสีไม่ได้ถูกแก้ไขผมที่งอกขึ้นมาใหม่ก็ยังเป็นผมงอกเหมือนเดิมจริงๆเราถอนไปเรื่อยๆเนี่ยคือรูขุมขนหายไปได้เลยนะครับ
อืม อืม จริงเหรอคะ
เพราะว่าเวลาเราถอนเรื่อยๆครับรูขุมขนอันนั้นเนี่ยมันจะเกิดการอักเสบทีนี้เวลาเราถอนซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆเนี่ยการอักเสบมันเกิดซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมารูขุมขนอันนั้นจะเกิดพังผืดแล้วพังผืดพอเกิดขึ้นเนี่ยมันจะปิดรูขุมขนถาวรอันนั้นก็คือทำให้เสียรูขุมขนอันนั้นไปเลย
งั้นก็ดีสิครับจะได้ไม่ผมขาวไม่ขึ้น
แต่ว่ามันก็จะว่างไปเลยนะครับ
อ่า
อ๋อแต่มันถ้า มันเส้น2เส้นมันอาจจะยังโอเคแ
ใช่ครับ
อ่า
ต่ถ้าเกิดมันเริ่มเยอะอย่างเงี้ยพี่ซาร่าอย่าไปถอนงอกผู้ใหญ่นะ
พี่ไม่ถอนหงอกพี่ถอนหงอกตัวเองแล้วเนี่ยพอเริ่มขึ้นมาแล้วแล้วก็คือขึ้นมาข้างหน้าเลยอย่างเงี้ยประเด็นคือแบบขึ้นมาข้างหน้าเราก็แบบมันเห็นชัดไงคะ
<laughs> มันเกี่ยวความเครียดไหมอะไอ้งอกขึ้นหรือว่าเป็นเพราะว่าอายุ
หนูยังเด็กอยู่นะคะคุณหมอ
ปัจจุบันงานวิจัยพบว่าความเครียดเนี่ยทำให้เกิดเร็วขึ้นแต่ยังไงก็ตามสาเหตุหลักนะครับก็คือมันเป็นเรื่องของพันธุกรรม
อืมเครียด แล้วอย่างนี้เราจะมีวิธีการป้องกันยังไงคะ
ก็ถ้าเราพูดถึงการป้องกันนะครับปัจจุบันข่าวร้ายนะครับยังป้องกันไม่ได้
ค่ะ
โอ้ย
คือเราไม่สามารถป้องกันได้นะครับ ภาวะนี้มันเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่เรารักมากก็ต้อง
ให้มาเต็มเต็ม
ใช่ก็ต้องให้สิ่งเหล่านี้มาเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่คุณพ่อคุณแม่รักแล้วและให้มาแล้วเนี่ยเมื่อมันเกิดกับเราเราก็จะต้องดูแลรักษาให้ถูกต้อง
อืม
ถ้าเป็นลักษณะผมบางแบบพันธุกรรม
ค่ะ
ในผู้ชายแนวผมด้านหน้าก็จะถอยล่นขึ้นไป
ครับ
อืม
ด้านบนตรงแถวๆกระหม่อมก็จะกลายเป็นไข่ดาว
ครับ
อืม
ระยะสุดท้ายมันมารวมกันก็จะเหลือแค่ข้างๆกับข้างห้ลัง
ขางๆตรงนี้นะครับแล้วก็
ครับ
ปาดเป็นข้าราชการเกษียณ
แล้วก็ต้องปาด นะครับ
เนี่ยเราเอาอีกแล้วนะเดี๋ยวเขาเดินมาตีถึงช่องเลยนะ
ไม่ชอบ ขอโทษ
อันนี้จะเป็นในผู้ชาย
ค่ะ
ส่วนผู้หญิงเนี่ยนะครับจะมีความต่างก็คือว่าผู้หญิงเนี่ยจะไม่ล้านเลี่ยนจะไม่หายไปเหมือนผู้ชายนะครับเพียงแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยบริเวณศีรษะด้านบนเนี่ยผมจะค่อยๆบางลงเรื่อยๆเราจะสังเกตว่าถ้าเราเห็นผู้หญิงที่อายุเยอะๆครับเราจะมองเห็นหนังศีรษะด้านบนเขาชัดขึ้นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะในผู้หญิง
อืม
ครับ
ทีนี้เรื่องของการดูแลรักษาเนี่ยในผู้ชายจะมียานะครับในผู้หญิงก็จะมียาเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ในเรื่องของการใช้ยาเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน
อืม
ผู้ชายจะมียารับประทานแล้วก็ยาทานะครับ
อืม
ซึ่งตัวยาจะไปออกฤทธิ์ที่ต้นเหตุของตัวผมร่วงได้โดยตรง
อืม
ส่วนในผู้หญิงนะครับก็จะมีเพียงแต่ยาทาเท่านั้น
อืม
ทีนี้หลักการรักษาของภาวะนี้ทั้งคู่เนี่ยเนื่องจากเขาเป็นพันธุกรรมใช่ไหมครับพอเป็นแล้วไม่หาย
อืม
คนไข้หลายคนก็จะเข้าใจว่าพอใช้ยาไปแล้วผมดีขึ้นแล้วหยุดยาดีกว่า
อืม
จริงๆแล้วไม่ได้นะครับ
ต้องกินตลอด
ต้องใช้ไปตลอดนะครับ
อ๋อ
จะหยุดได้ก็ต่อเมื่อเราปลง
ช่างมัน
เช่นอายุสัก70
บวช
80ไม่ได้ห่วงอะไรมากแล้วอันนั้นพอเราหยุดยาเนี่ยผมก็จะร่วงไปตามธรรมชาติ
ค่ะ ค่อยๆเหมือนประคับประคองไปนั่นแหละแต่สำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาเส้นผมแต่ต้องการที่จะบำรุงอยากให้เยอะขึ้นอยากให้ดกดำมีวิธีการบำรุงยังไงบ้างที่แบบเรื่องอาหารการกินดีกว่าว่ากินยังไงที่จะเสริมตรงนี้ได้บ้าง
จริงๆถ้าเกิดว่าในสภาวะร่างกายปกตินะครับ
ค่ะ
ตามธรรมชาติเลยก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้ครบถ้วนนะครับไม่เครียดอะไรพวกนี้ทีนี้กลับกันเนี่ยมีอาหารเสริม
อืม
หรือว่ามีแชมพูหรือผลิตภัณฑ์อะไรที่จะทำให้ผมเพิ่มขึ้นได้หรือเปล่า
ค่ะ
คำถามนี้นะครับถ้าเราพิจารณาจากงานวิจัยแบบจริงๆเลยเนี่ย
ค่ะ
ปัจจุบันยังไม่มีนะครับ
อืม
ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยที่จะช่วยให้คนที่อยู่ในสภาวะปกติเนี่ยพอทานเสริมแล้วเนี่ยสามารถทำให้ผมแข็งแรงขึ้นได้
อ
นะครับ
ืม
อันนี้คือเรื่องของการกินก็เกี่ยว
เกี่ยวครับ
เรื่องของความเครียดก็เกี่ยวแล้วเวลาใส่หมวกล่ะผมเห็นมีหลายคนชอบบอกว่าเออใส่หมวกแล้วหัวมันอับมันทำให้ผมร่วงด้วยอย่างนี้มันเกี่ยวไหมคุณหมอ
ไม่เกี่ยวครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวสบายใจได้แล้วเพราะฉะนั้นใครชอบใส่หมวกเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงละ
ไม่เกี่ยวครับ จริงๆเคยมีการ
อืม
survey นะครับเรื่องความเชื่อว่าคุณคิดว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมร่วงมากที่สุดการใส่หมวกเนี่ยถือเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งที่โดนโทษมากที่สุด
ใช่ไหมเพราะว่า
เออ
นะครับ
พอใส่ปุ๊บเรารู้สึกว่าหัวมันอับมันชื้นมันน่าจะแบบทำให้ผมมันร่วงหรือเปล่า
เหมือน เหมือนรากผมมันโดนทับ
จริงๆถ้าเราใส่หมวกแบบปกตินะครับ
ค่ะ
มันจะไม่มีผลอะไรแต่ว่าถ้าเราใส่หมวกแบบพิเศษคือหมายความว่าหมวกอันนั้นเนี่ยมันมี แรงที่กดต่อเส้นผม
หมวกกันน็อกเงี้ยเหรอคุณหมอ
หมวกกันน็อกเนี่ยต้องดูชนิดนะครับถ้าเป็นชนิดที่มีแรงกดมากๆแล้วก็เป็นเวลานานเนี่ยจะส่งผลต่อเส้นผมได้เส้นผมคนเราเนี่ยถ้าเกิดว่ามีแรงกระทำ
ค่ะ
มากๆเนี่ยนะครับอาจจะเกิดหลุดร่วงออกไปได้
อืม
นะครับมันจะมีผมร่วงบางประเภทเช่นผมร่วงจากการดึงนะครับซึ่งอันนี้เราเรียกว่า
อืม
traction เรามักจะเห็นในคนที่มีผมหยิกหยักศกมากๆแล้วก็
ค่ะ
ชอบดึงเล่น
ชอบยืดผม
อ่
อ๋อ
นะครับทำยืดผมบ่อยๆอย่างคนที่ผิวสีอย่างเงี้ย
า
ครับ
ค่ะ
ครับที่เขาชอบทำทรง
ดึง
ดึงผมอย่างเงี้ย
ผู้หญิงเลยแค่ดารานักแสดงก็ต้องทำผมบ่อยๆดึงไดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อันนั้นก็จะมีผลเราก็จะเห็นว่าแนวผมโดยเฉพาะตรงขอบผมเนี่ยเขาหายไปเพราะว่าอันนั้นมีแรงดึงซ้ำบ่อยๆผมก็จะหายไป
อ๋อ
อืมถ้าอย่างนั้น
หรือว่าอีกประเภทหนึ่งคือถ้าใส่หมวกแน่นมากๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บริเวณที่มีกดทับมากๆครับจะมีผมร่วงได้เฉพาะบริเวณนั้น
อืม อืม
ก็แสดงว่ามันก็มีส่วนบ้างถ้าเกิดคุณใส่แบบทุกวันใส่แบบกดไว้ทั้งวันแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่ว่าต้องมากพอนะครับ
และอย่างการแบบแสกอะค่ะคุณหมอสมมติเราแสกแต่ซ้ำๆเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ช่องร่องที่เราหวีเหมือนกันไหมคะกับการดึงที่ทำให้ร่องนั้นหายไป
ครับจริงๆถ้าเป็นการหวีด้วยแรงธรรมดานะครับอันนี้ไม่เกี่ยว
ค่ะ อืม
คือแต่ว่าการเปลี่ยนแสงเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าอาการผมบางดีขึ้นได้จริงเพราะว่าจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนแสงครับเราเล็งพยายามเลือกตรงบริเวณที่ผมมันหนาอยู่แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็จะทำให้ดูดีขึ้นได้
อา
คือเรื่องของจิตวิทยาเลย
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราหวีด้วยแรงที่เยอะครับหรือว่าใช้หวีชนิดพิเศษเช่นใช้หวีร้อน
เออ ค่ะ อา
อันนี้จะมีผลจริงนะครับแสกก็จะ มีความร้อนมากแล้วก็มันก็จะมีผลทำให้ผมร่วง
เพราะ
อ๋อ
อันนี้จริง
ฉะนั้นการที่เราแบบไดผมบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ทำให้เรามีโอกาสผมร่วงเหมือนกัน
ครับต้องระมัดระวังครับคือไดผมเนี่ยถ้าถามหมอที่ดูแลเส้นผมนะครับ
เราไดกันทุกวันเลยเนาะ
ค่ะ
เราจะแนะนำว่า
อืม
อย่าไดร้อน คือใช้อุณหภูมิปกตินะ
อื
มันไม่แห้ง
มแล้วถ้าการเป่าล่ะคะการเป่าที่ไม่ได้ดึงก็มีผลไหมคะ
ครับถ้าเป็นไปได้ ก็ไม่มีปัญหาครับคือถ้าเป่าเนี่ยก็ขอให้ใช้อุณหภูมิปกตินะครับ
อื
ก็จะไม่มีปัญหา
ม
เราเมื่อกี้ที่คุณหมอว่าการดึงที่มันแบบรุนแรงกว่าปกติมันต้องดึงขนาดไหนมันถึงเรียกว่ารุนแรงหรือว่าแบบไหนถ้าสมมติว่าแสกผมอย่างเงี้ยอันนี้คือธรรมดาแต่ถ้าเกิดแรงเนี่ยคือยังไงคุณหมอ
จริงๆมันมี
ขออนุญาตโชว์โชว์นะคะโชว์โชว์ให้ดู
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวผมจะ ไม่เดี๋ยวผมเนี่ยมันจะหายไปเป็นหย่อม
อ๋อโอเคค่ะ
<laughs> ครับ
อย่าเลย
โอเค
ครับปกติผมก็จะแนะนำคนไข้ว่าไอ้แรงที่มากกว่าปกตินะสังเกตง่ายๆเลยหนังศีรษะมันยกขึ้นอ่ะ
โอ้ยอย่างนั้นเวลาที่เราแบบเซ็ตผมเนี่ยมันก็ยกนะ
อืม แค่มัดผมหนูก็รู้สึกว่า
แต่ว่า
โอ้
ตอนนี้ตายกขึ้นแล้วนะคุณ
ครับ
ใช่ไหม
หมอ
จริงๆถ้ามันยกขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าไม่นานอันนี้ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้ายกขึ้นแล้วค้างอยู่เป็นเวลานานอันนี้มีผล
อืม
เนี่ย
อ่า
แน่นอน
หันไม่มองช่างทำผมแล้วว่า
<laughs> ใช่
พี่เมื่อกี้พี่ดึงของหนูนานหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ว่าแค่ดึงผมนะตอนนี้มัดอะบางวันอะหนูมัดผมแบบรวบตึงอะคุณหมอเป็นแบบครึ่งวันอะแล้วพอแบบปล่อยปุ๊บมันโล่งแบบฟลู
ครับ
แบบ
อันนี้ก็คือว่า
มี
ไม่
มีผล
โอกาส
ควร
ไม่ควรเหมือนกัน
ครับถ้าทำบ่อยๆเนี่ยก็จะเกิดผมร่วงที่เราเรียก traction alopecia ก็คือจะมีขอบผม
ครับ
นี่ไง
หายไป
นี่เริ่มไปแล้วคุณหมอ 900,000แล้วนะ
เราก็ใกล้ล้านนะเราจะรวยแล้วนะ
ใช่ เราจะรวย
ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากที่ผมจะร่วงแล้วเนี่ยคิ้วร่วงไหมหรือว่าแบบขนหน้าแข้งนี้มันจะร่วงเหมือนกันไหมคุณหมอ
จริงๆสามารถร่วงได้ครับถ้าเราพูดเรื่องธรรมชาตินะครับในคนที่อายุเพิ่มขึ้นเนี่ยขนตามร่างกายก็จะมีจำนวนลดลงทีนี้ถ้าอย่างขนคิ้วเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีจะสังเกตว่าพอเราอายุเพิ่มขึ้นเนี่ยขนคิ้วโดยเฉพาะด้านข้างครับ1/3 ด้านข้างเนี่ย
ปลายปลาย
จะเอ๊ะทำไมมันหายไปอันนี้จริงๆเราเจอได้ปกตินะครับเพียงแต่ว่าอย่างสมมติว่าถ้าเราไปปรึกษาแพทย์เนี่ยนะครับอันหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องหาโรคทางกายเพราะว่าหลายครั้งเวลาคิ้วร่วงด้านข้างเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับโรคทางกาย
ครับ
นะครับเช่นโรคไทรอยด์หรือว่าโรคติดเชื้อบางอย่างนะครับที่เป็นเรื้อรัง นะครับเช่นซิฟิลิสซึ่งถ้าเราเจอเนี่ยอาจจะต้องซักประวัติเพิ่มเติมแล้วก็ตรวจเลือดเพิ่มนะครับเพื่อที่จะหาสาเหตุ
อืม
มันก็มีเหมือนกันแล้วเราสามารถบำรุงยังไงได้บ้างอยากรู้ละข้อนี้
คือปกตินะครับการบำรุงเส้นผมเนี่ยคือผมก็จะแนะนำว่าเราบำรุงเหมือนกับการบำรุงร่างกาย
ครับ
ค่ะ
คือจริงๆถ้าเราดูแลร่างกายยังไงนะครับเราดูแลเส้นผมอย่างนั้นแหละก็คือพักผ่อนให้เพียงพอเหมือนบท
อืม
dialogue ปกติเลยครับ
กินอาหารให้ครบ
กินอาหารให้ครบให้สมบูรณ์นะครับแล้วก็พยายามแบบเวลาเราดูแลเส้นผมเนี่ยก็พยายามอย่าทำอะไรที่มันมากเกินไป
ให้ อือฮึ
คือผลิตภัณฑ์ทั่วไปเราก็ใช้ได้ครับเพียงแต่ว่าเราก็ไม่ควรจะเลือกอะไรที่มันดู
อือฮึ
obvious ดูแปลกประหลาดมากเกินไปเป็น
อือฮึ อืม
อะไรที่มันดูเป็นสารเคมีประหลาดแล้วก็อย่าไปเอามาใช้มากอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือให้อยู่ในทางสายกลาง
อืม อืม ก็คือใช้พวกของออร์แกนิกพวกผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกก็ช่วยได้ไหมคะ
อืม
ก็ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนะครับจริงๆไม่ได้มีข้อมูลว่ามันดีกว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นเคมี
ค่ะ
เพียงแต่ว่าอันนึงที่ผมมักจะแนะนำให้คนไข้สังเกตก็คือว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้แล้วเนี่ยเส้นผมหรือหนังศีรษะเรามีปัญหาไหมสังเกตง่ายๆก็คือพอใช้แล้วเนี่ยนะครับเขามีอาการคันมีรังแคไหม
อืม
ถ้ามีนะครับต่อให้เป็นออร์แกนิกก็ควรจะเปลี่ยน นะครับการมีอาการเหล่านี้มันแสดงว่าหนังศีรษะเรามีปัญหาอักเสบ
อืม
ซึ่งการอักเสบเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ผมร่วงหรือว่าผมน้อยลงได้
อาหนูเป็นนะคุณหมอหนูไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าทำผมเยอะหรือว่าสกปรกนะคะเพราะว่าเนี่ยรังแคชอบขึ้นมาตรงบริเวณนี้แล้วคันคันยิบยิบหนูก็เลยคันเลยนะหนูก็เลยไปซื้อเพราะว่าหนูใช้เป็นพวกผลิตภัณฑ์คุณหมอเดิน
นะครับ ไม่ใช่ครับ
หันมอนห่างเลย
ผมพยายามสังเกตนะว่า
ใช่คือมันจะเป็นแบบแดงๆก่อนแดงๆแล้วค่อยเป็นขุยแล้วก็คือมันไม่ใช่เป็นแบบรังแคทั่วไปที่เป็นผงๆแล้ว
ครับ ครับ
อันนี้เหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้ไหมคุณหมอ
มันจะ เป็นแผ่นๆเลยอะคุณหมอที่มันเกิดขึ้นอะ
ครับ ก็คืออันที่หนึ่งเราก็ต้องประเมินว่ามันใช่ไหม
อืม
นะครับปกติเราก็จะต้องดูว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับสารเคมีเนี่ยมันมักจะเป็นตามหลังของการใช้ทุกครั้งแต่ว่าถ้าคุณซาลองสังเกตดูบางครั้งมันไม่เกี่ยว
อืม
เช่นมีช่วงหนึ่งที่เราแบบไม่ได้ถ่ายงานหรือว่าเป็นช่วงหยุดพักผ่อนแล้วเราไม่ได้ทำอะไร มันก็ยังคงเกิด
ก็เป็นใช่
งั้นสกปรกครับ
อันนี้
อาสกปรกหรือ
เอาไม่ใช่
ฟันธงให้เลย
อาหาร ขาดสารอาหารอะไรอย่างงี้
จริงๆมันจะมีโรคภูมิแพ้ที่หนังศีรษะชนิดหนึ่งนะครับ
อืม
จริงๆเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเก่งเมื่อกี้ผมคุยกับคุณ
ใช่เมื่อกี้ก็คุยกับคุณหมอไป
ก็ยังรู้จักกันเขาจริงๆโรคนี้มันคือ seborrheic dermatitis แต่ว่าเป็นที่หนังศีรษะ
ค่ะ
วัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาจะเรียก seb derm seb derm ก็คือมันจะเป็นการอักเสบเป็นภูมิแพ้ชนิดหนึ่ง
อืม
อืม
นะครับซึ่ง อาการภูมิแพ้ชนิดนี้มักจะสัมพันธ์กับ1ก็คือสภาพอากาศที่เปลี่ยน หรือว่า2เนี่ยครับมันจะเป็นเรื่องความเครียดเลยหรือการพักผ่อนน้อยๆเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
ช่วงนั้นก็จะกำเริบขึ้นมาได้
ฟังจากคุณหมอแล้วหลักๆเรื่องความเครียดเลยนะที่เป็นปัจ่จัยสำคัญมากๆเลยส่งผลต่อ
ใช คือจะว่าทุกๆอย่างในร่างกายพอเราเครียดพอเราพักผ่อนไม่พอ
ต่อม อืม ส่งผลหมดเลย
มันก็ แสดงอาการออกมาหมดเลย
ทั้งผิวหน้าผิวพรรณรวมถึงเส้นผมรูขุมขนด้วยที่สำคัญนะคะแต่ว่าเมื่อกี้คุณหมอก็ได้แนะนำวิธีการบำรุงเบื้องต้นไปแล้วลองถามคุณหมอดีกว่านอกจากที่จะแบบ
อืม
บำรุงแบบขั้นพื้นฐานเบื้องต้นแล้วมีวิธีที่เราสามารถเพิ่มรากผมหรือต่อมเส้นผมให้ขึ้นได้ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีนวัตกรรมต่างๆเกิดขึ้นมากมาย
คือปกตินะครับเส้นผมหรือว่ารากผมของคนเราเนี่ยพอสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยพอเกิดมาแล้วนะครับมีจำนวนเท่าไหร่ fix อยู่เท่านั้นไม่สามารถเพิ่มได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องดูแลเขาอย่างให้ดีที่สุดสมมุติว่าถ้าเราเกิดบาดแผลอะไรขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
อย่าประมาทนะครับเพราะว่าทุกรูขุมขนที่เสียไปเนี่ยเสียแล้วเสียเลยปัจจุบันเนี่ยจริงๆก็มีงานวิจัยหรือว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่เราพยายามจะสร้างรากขนขึ้นมาใหม่แต่ว่าในมนุษย์นะครับยังทำไม่สำเร็จ
ค่ะ
งานวิจัยพวกนี้ยังสำเร็จในสัตว์ทดลองเท่านั้นแต่ว่าในมนุษย์เนี่ยเรายังทำไม่ได้
อืม แล้วที่เขามาปลูกผมกันเอาเนื้อตรงนู้นมาแปะเอาหนังมาแปะอย่างเงี้ยมันคือยังไงคุณหมอ
อืม ที่แบบ วาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆการปลูกผมนะครับคือการย้ายรากผมเท่านั้นเอง
อ๋อ
หมายความว่าอย่างผมยกตัวอย่าง โรคผมร่วงที่เราชอบทำกันก็คือผมบางแบบพันธุกรรม
ครับ
อย่างคนไข้ที่มีไข่ดาวใช่ไหมครับ
ไข่ดาว
อือฮึ
เราก็จะเลือกเส้นผมจากตรงบริเวณที่ไม่ร่วงอย่างในผู้ชายก็จะเหลือด้านหลังกับด้านข้างเขาก็จะย้ายเส้นผมจากข้างหลังที่หนาๆเนี่ยครับเอามาปลูกตรงบริเวณไข่ดาว แต่ว่าเราก็อย่าลืมนะครับมันคือการย้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาย้ายมาแล้วผมด้านหลังก็หายไปนะครับ
อ
อื
มันจะบาง
ม
ื
ไป
มแค่เอามาให้ข้างหน้าดูดีเท่านั้นแต่ข้างหลังก็คือหายไป
แต่ถ้าเกิด
ใช่ครับมันก็คือการเฉลี่ย
ปกติเลย แต่ว่ามันเจ็บมากเลยใช่ไหมคุณหมอการทำ
ก็จริงๆก็เจ็บครับแต่ว่าโดยเทคนิคการผ่าตัดเนี่ยก็จะมีวิธีลดอาการบาดเจ็บได้
อืม อานี่คือประเด็นนี้ดีมากเลยนะไม่คุณไม่สามารถที่จะเพิ่มเติมหรือเพิ่มผมได้นอกจากที่จะเฉลี่ยให้มันเหมาะสมทั่วกันหัวเอาจริงๆเรื่องพูดเรื่องผมเนี่ยพูดได้ยาวพูดได้ทั้งวันเลยนะคะยังมีอีกหลายประเด็นจริงๆวันเดียวก็ไม่หมด
อืม ใช่
แค่รายการนี้ก็ยังไม่พอ
เราขยายเวลาได้ไหมเป็นชั่วโมงหนึ่ง
นี่ยังต้องการอยู่นะคะโรงพยาบาลรามานะคะสนใจให้เชิญเราไปที่โรงพยาบาลเลยดีกว่าไปคุยกับหมอที่โรงพยาบาลเลยดีกว่าเผื่อได้แบบข้อมูลแบบมาบำรุงร่างผมให้เราดีขึ้นด้วยนะคะยังไงก็อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเบรกหน้าค่ะเราจะมาไขในประเด็นหลายๆอย่างที่เราต้องการจะรู้เพิ่มเติมนะคะเสียดายเวลาไม่พอแต่ไม่เป็นไรช่วงหน้าเจอกันค่ะ
อืม
สวยหล่อขอสืบ สวยหล่อขอสืบ กลับเข้าสู่รายการสวยหล่อขอสืบในเบรกที่ 3 นะคะ เกี่ยวกับปัญหาผมบางนั่นเองนะคะ ที่เราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะในหลาย ๆ เรื่อง แต่อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะ ว่าปัจจัยหลัก ๆสำคัญคือเรื่องของความเครียดนั่นเอง
ใช่
ที่ส่งผลไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องผม ก็คือทุกอย่างในระบบร่างกายของเรามันก็จะส่งผลไปหมดเลย เพราะฉะนั้นก็อย่าเครียดนะคะมาถึงอีกประเด็นหนึ่งบ้างดีกว่านะคะสำหรับชายหนุ่มที่มีหนวดเขาเยอะ
อืม
คุณหมอเขามีประเด็นที่ว่าคนที่มีหนวดเคราเยอะเนี่ยมักจะเกิดภาวะผมบางเร็วนี้จริงไหมคะ
คำตอบเนี่ยไม่จริงทั้งหมด นะครับ
อืม
ไม่จริงทั้งหมดแปลว่าก็มีส่วนที่จริงอยู่บ้าง
ไม่ มีส่วนจริงอยู่บ้างครับ
ค่ะ
คือคนที่มีหนวดเคราเนี่ยจริงๆมันเป็นลักษณะทางเชื้อชาติทางพันธุกรรมของแต่ละเชื้อชาติมากกว่าเราสังเกตดูคนทางเอเชียเราจะไม่ค่อยมีหนวดเครามากเท่าไหร่ในขณะที่ทางตะวันออกกลางใช่ไหมครับจะเข้ม
อืม ค่ะ ค่ะ
หนวดเคราจะดูดก
อืมดก ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะ ทางชาติพันธุ์มากกว่าอันนั้นเป็นส่วนหนึ่ง
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้มีผลไม่ได้มีอะไรต่อภาวะเรื่องผมบางเลย
ครับ
อือฮึ
แต่ว่ากลับกันนะครับการมีหนวดเคราเนี่ยจริงๆมันเป็นลักษณะหนึ่งนะครับของคนที่มีฮอร์โมนเพศชาย ที่มากนะครับ
อืม
ทีนี้ตัวฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันมีความสำคัญยังไง
ค่ะ
ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยในภาวะผมบางแบบพันธุกรรมเนี่ยเราพบว่าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันเป็น ตัวหนึ่งเนี่ยที่มีส่วนในเรื่องของการเกิด ภาวะผมบางชนิดนี้
อืม
นะครับ ที่รากผมของคนเราเนี่ยมันจะมีเอนไซม์อยู่ชนิดหนึ่งซึ่งไปเปลี่ยนฮอร์โมนเพศชายปกติเนี่ยครับให้เป็นฮอร์โมนอีกชนิดหนึ่งซึ่งเจ้าฮอร์โมนชนิดนี้หรือที่เราเรียกว่า DHT เนี่ยนะครับมันจะส่งผลทำให้มีผมร่วง
อืม
เพราะฉะนั้นในคนที่มีหนวดเครามากเนี่ยอาจจะนะครับอาจจะแสดงว่าเขามีผมบางได้
อ๋อเพราะมีฮอร์โมนเพศชายเยอะ
โอ้
ใช่ครับ
เข้าใจผิดมาตลอดนะว่าคนที่มีฮอร์โมนเพศชายเยอะจะทำให้ผมดกขึ้นมีผมเยอะขึ้น
แล้ว แล้วเวลาผู้หญิงที่มีแบบหนวดอ่อนๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้คือแปลว่ามีฮอร์โมนเพศชายเยอะหรือเปล่า
ไม่จริงครับคือการที่ผู้หญิงมีขนเยอะเนี่ยนะครับอันนี้เป็นอาการหนึ่งที่บอกว่ามีฮอร์โมนเพศชายเยอะจริง
ค่ะ
สองละ
อาหนูมีคนเยอะ
แต่เพียงแต่ว่าตำแหน่งของการมีขนเนี่ยมีความสำคัญ
ค่ะ อาอยู่ที่ตำแหน่ง
ถ้าเป็นที่หนวดอะไรทั่วไปเนี่ยเราไม่ได้ถือว่า มีลักษณะของฮอร์โมนเพศชายเกินนะครับ
ครับ
แต่ว่าตำแหน่งที่มีความสำคัญผมยกตัวอย่างเช่นต้นแขนด้านบน
อามีค่ะ
นะครับ บริเวณหน้าอกบริเวณหน้าท้องนะครับเหมือน
เดี๋ยวผู้หญิงมีขนตรงนี้ได้ด้วยเหรอ
โดยปกติเขาไม่มีครับแต่
มี
อ๋อ
ว่า
บางๆเป็นแบบบางๆ
ถ้าบางๆไม่เป็นไรครับแต่ว่าถ้าเราตรวจเจอลักษณะที่ค่อนข้างเข้ม โดยเฉพาะบริเวณเหล่านี้นะครับก็บ่งบอกว่าเขาอาจจะมีภาวะฮอร์โมนเพศชายเกิน
ครับ
ซึ่งอันนี้เราจะต้องไปตรวจเพิ่มเติมว่าเขามีจริงไหม นะครับ
แล้วมันดีหรือไม่ดียังไงไหมคุณหมอ
ไม่ดีครับเพราะว่าในผู้หญิงที่มีฮอร์โมนเพศชายเกินเนี่ยมักจะมีโรคนะครับเราก็จะแบ่งเป็นกลุ่มที่หนึ่งก็คือเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรังไข่เพราะว่าฮอร์โมนเพศชายในผู้หญิงเนี่ยจะสร้างมาจาก2แหล่ง
ค่ะ
แหล่งที่1ก็คือบริเวณรังไข่อันที่2 ก็คือบริเวณต่อมหมวกไต
ครับ
นะครับเราก็ต้องมองหาว่าฮอร์โมนเพศชายที่เกินเนี่ยมันมาจากตรงไหนกันแน่
อืม อืม
แล้วเราก็จะไปดูว่า เพราะเหตุใดนะครับซึ่งร้ายแรงที่สุดเนี่ยก็คือมันก็จะเป็นเนื้องอกนะครับหรือว่ามะเร็ง
อ
ที่ทำให้
อืมื
มีการผลิตฮอร์โมนมากกว่าปกติ
ม แล้วนั่นก็เป็นประเด็นในเรื่องของปัญหาผมบางคร่าวๆขออนุญาตพูดว่าคร่าวๆเลยเพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่อยากถามนะคะแต่ว่าโดยรวมๆแล้วก็ถือว่าน่าจะเป็นคำตอบที่สามารถช่วยให้ความกระจ่างแก้ข้อสงสัยได้ในหลายๆจุดนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผมบางอยู่แต่แน่นอนนะคะถ้าเกิดว่าใครที่เกิดจากกรรมพันธุ์ต่างๆที่จะหาวิธีป้องกันคุณหมอก็บอกไปแล้วนะคะส่วนใหญ่ก็
อืม เอ่อถ้าต้องทำได้อย่างเดียวคือทำใจ
น้อยเหลือเกินใช่ ทำใจ
ครับ
<laughs> แต่ที่สำคัญที่สุดอย่างที่คุณหมอบอกเรื่องการดูแลตัวเองการทานอาหารการออกกำลังกายและเรื่องความเครียดก็พยายามอย่าเครียดนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดใครที่มีปัญหาอยากจะมาปรึกษาคุณหมอก็สามารถมาได้ให้คุณหมอแนะนำหน่อยดีกว่าค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาผมบางอยู่ไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องธรรมชาติหรือพันธุกรรมก็ตามนะคะคุณหมอมีวิธียังไงที่จะให้เขาเริ่มดูแลตัวเองค่ะ
ครับก็เบื้องต้นเหมือนที่ผมย้ำไปแล้วนะครับการดูแลเส้นผมก็เหมือนการดูแลสุขภาพเราพยายาม ดูแลร่างกายนะครับพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้ครบนะครับพยายามควบคุมอารมณ์ไม่ให้เครียดจนเกินไป
ค่ะ
นะครับสำหรับวิธีการสังเกตตนเองนะครับว่ามีปัญหาเส้นผมไหมนะครับก็สังเกตว่ามีผมร่วงมากเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะถ้าเรากะปริมาณเส้นผมคร่าวๆได้ อย่าง100เส้นต่อวันนะครับ อื่นๆที่อาจจะเป็นจุดสังเกตได้บ้างเช่นถ้าเราลองจับเส้นผมดูแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้หลุดออกมาติดมือชัดเจนหรือว่าเราไม่ได้สังเกตว่าเราเห็นเส้นผมหายเป็นวงๆ
ค่ะ
อันนี้คือ ถ้าเราเห็นสิ่งเหล่านี้มันแปลว่าเราจะต้องรีบมาพบแพทย์และมันมีความผิดปกติเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
ทีนี้ถ้ามาพบแพทย์เนี่ยนะครับสิ่งที่แพทย์จะทำโดยทั่วไปแล้วก็จะซักประวัตินะครับแล้วก็ตรวจสภาพหนังศีรษะนะครับอย่างที่รามาธิบดีเราก็จะมีเครื่องมือบางอย่างนะครับเช่นกล้องส่องขยายพิเศษ
ค่ะ
หรือว่าถ้าในบางกรณีเราอาจจะต้องทำการตรวจเลือดเพิ่มเติมนะครับหรือบางครั้งอาจจะต้องตัดชิ้นเนื้อที่หนังศีรษะไปดูด้วยซึ่งในแต่ละรายนะครับเราก็จะดูเป็นกรณีไป
อืม อืม ค่ะ
นะครับ
ก็สามารถวินิจฉัยเบื้องต้นได้ในเรื่องของปัญหาทั้งในเรื่องของปัญหาเส้นผมและส่งผลต่อสุขภาพยังไงด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างคะพาร์ทวันนี้
ครับ
เรียกได้ว่าได้ข้อมูลไปเยอะมาก
ค่ะ
แล้วจากที่กังวลหลายๆเรื่องมาเนี่ยพอมาถามคุณหมอก็ เออมันก็ไม่ใช่แค่เราเป็นคนเดียวหลายๆคนก็เป็นเหมือนกันแล้วก็รู้วิธีการป้องกันก่อน
อืม อือฮึ
แล้วก็มีวิธีการป้องกันว่าอ่ะถ้าเกิดมันเกิดขึ้นแล้วเราสามารถทำยังไงได้บ้างซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันดีนะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจหลายๆเรื่องที่มันผิดไปเช่นใส่หมวกสระผมหรือ่ว่าการเซ็ตผมการไดผมอะไรแบบเนี้ยวันนี้ก็กระจ่างมากขึ้น
อืม ใช่ ใช ใช่ค่ะ
เออเข้าใจเยอะเลย
เห็นด้วยเลยเห็นด้วยกับพัดเลยเพราะว่าวันนี้อย่างน้อยเราได้มารู้เรื่องข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นเกี่ยวกับเส้นผมแล้ว
อืมใช่ใช่
เรายังได้เข้าใจถึงสาเหตุว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงเกิดแบบนี้กับความเข้าใจผิดหลายๆอย่างที่เราถูกจำมาตั้งแต่เด็ก
ถูกเขาเรียกว่าอะไรถูกสั่งสมมาตั้งแต่เด็กอะไรแบบเนี้ย
สองมาตั้งแต่เด็กใช่ วันนี้ก็กระจ่างขึ้นเยอะเลยนะคะแน่นอนที่สุดวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์นายแพทย์พูนเกียรติสุชนวณิชค่ะภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลและแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะน้องณภัทรค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะเรื่องปัญหาเส้นผมนะคะหลายๆคนคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องไกลตัวจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะเพราะว่าผมขาดคุณไม่ได้
ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้พวกเรา3คนขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการสวยหล่อขอสืบสวัสดีค่ะ
สวยหล่อขอสื่อ สวัสดีครับ